สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำสไลม์โนกาวอีกแล้วนะคะ อันดับแรกเราเตรียมช้อนกับถ้วยนะแล้วก็แป้งข้าวโพดใส่ตามใจชอบนะคะอยากได้ขนาดสไลม์ขนาดไหนก็ใส่ลงไปเลยนะคะส่วนเรานะคะเราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะอันนี้เป็นซันไลต์นะคะให้เรา ใส่แล้วก็คนจนกว่าจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ อันนี้ก็เริ่มจะเป็นแล้วนะคะนี่ค่ะแล้วก็จะ ลองยืดนะคะก็จะประมาณนี้แต่ว่าตอนทำเสร็จให้เราเอาไปนวดก่อนนะคะนวดจนเนื้อเนียนนะคะแล้วก็ ค่อยเอามาเล่นนะคะก็จะได้เนื้อแบบนี้นะคะ สามารถยืดได้นะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะเละๆหน่อยนะคะ ยืดมากๆเลยค่ะ เล่นเสร็จก็ไปล้างจานได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ